อเมริกาโน่เย็นสองแก้วครับ
ร้อยยี่สิบบาท หลอดอยู่นู่น ไปหยิบเอาเอง
นี่หลอดครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถสแกนสะสมแต้มท้ายใบเสร็จได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เข้าใจแล้วว่าทำไมร้านนี้ขายดี ก็มีเจ้าของร้านแบบนี้ไง
รู้ไหมว่านี่คือตัวแปรที่ถูกลืมในโลกของการลงทุน
ตัวแปรที่ถูกลืม
ลองคิดดูถ้าเราเปิดร้านเอง ใช้เงินเก็บทั้งชีวิตกับแค่เป็นแค่ลูกจ้างรายวัน ใครจะจริงจังกับธุรกิจมากกว่ากันล่ะ
ก็ต้องคนที่ลงเงินสิ อย่างร้านเนี้ยเราเห็นชัดเลยแฮะ ว่าเจ้าของจริงจังกับธุรกิจ จนร้านเนี่ยกลายเป็นร้านฮิตย่านนี้
แต่ในโลกของการลงทุน นักลงทุนส่วนมากมักจะโฟกัสไปที่งบการเงิน อัตราส่วนทางการเงิน โมเดลธุรกิจ แนวโน้มเศรษฐกิจ การปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อ
เจ้าของกิจการที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจการของตัวเองอย่างแท้จริง ก็เลยเป็นตัวแปรที่ถูกลืมสินะ
ซึ่งกองทุนเปิด KTAM GlobalFoundersandOwners เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของ Invesco Global Founders and Owner Fund เป็นกองทุนหลักที่เน้นลงทุน ภายใต้แนวคิด Skin in the Game ลงทุนกับผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างการเติบโตได้ในระยะยาว มากกว่าเน้นการเติบโตระยะสั้น ปัจจุบันกองทุนรวมหลักได้มีการกระจายการลงทุนไปทั่วโลก เน้นในหุ้นที่เป็นบริษัทที่มีผู้ก่อตั้งกิจการ หรือ ซี อี โอ เข้ามาถือหุ้นในกิจการ
แนวทางการคัดเลือกหุ้นแบบนี้ ถือว่าเป็นจุดแตกต่างสำคัญจากกองทุนหุ้นทั่วโลกเลยนะเนี่ย
ถ้าสนใจแล้วก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเลยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค แทม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช